Ashley.
แอชลีย์
Ashley.
แอชลีย์อยู่ไหนเนี่ย ฉันอยู่นี่ อ่า
I thought you were gonna die.
คิดว่าจะตายไปซะแล้ว โอเค เช็คตัวเอง หายดีเรียบร้อย
You did this.
นี่คุณทำเองเหรอเนี่ย
Yeah.
ใช่
Yeah, I did this.
ใช่ฉัน ฉันทำเอง
Can you stand?
ยืนยืนไหวไหม เออโอเค โอเค โอเค แอบกูดแอบกูด
Is that a map?
นั่นแผนที่ใช่ไหม
Yeah, I found it.
ใช่ ฉันเก็บมา
I think it says we can get out.
ฉันคิดว่าน่าจะพาทางออกไป ทางออกไปทางนี้ได้นะ
Hey,
นี่
team.
เราเป็นทีมเดียวกันแล้วใช่ไหม
Keep this up,
<laughs> เก่งแบบ นี้
I'll be out of a job.
ต่อไปผมคงตกงาน <laughs> ก็จริง เดี๋ยวนี่ขยันเล่นมุกนะ โอเค
All of this,
งั้นทั้งหมดนี้
moving the parasites,
ที่กำจัดปรสิตได้ เพราะเป็นลุยใช่ไหม
Yeah,
ใช่
we're alive.
เรามีชีวิตอยู่ รอดได้ต้องขอบคุณหมอนั่นเลย
Thanks to him.
โอเคกำจัดปรสิตออกมาที่เรียบร้อย ได้เวลาไปจัดการไอ้แซดเลอร์ ไอ้ตัวดี ใกล้จะจบเกมแล้ว โอเค
Sorry.
โทษทีนะ
Like I said, we're a team.
อย่างที่บอกเราเป็นทีมเดียวกันแล้ว อ่า เริ่มเข้าขากันแล้ว เยี่ยม เปิด เปิดบันไดให้หน่อย
You're getting good at that.
คุณนี่เริ่มเก่งแล้วเนี่ย
Right?
ใช่ไหมล่ะ อืม ชมกันไปชมกันมาเว้ยสองคู่นี้ เดี๋ยวเอด้ามาเห็นก็
Sure you're okay?
คุณแน่ใจใช่ไหมว่าไม่เป็นไรเนี่ย
Never been better.
เอ้ย ไม่เคยรู้สึกดีมาก่อนเลย ดีเลย <laughs> เลียนถูกควบคุมมาตลอดนะ เออ ของเต็ม <laughs> ปุ๊บเก็บเหรียญ เออ มีของค้าไหม ถ้างั้นเราคาบกระสุนไปพกเลยกัน ของจะได้ไม่เต็ม ตรงนี้
Look at this place.
ดูที่นี่สิ ตรงนี้จะมีแมลงอยู่ นะครับ
That woman who helped us,
ผู้หญิงคนที่ช่วยเราไว้เธอจะไม่เป็นไรใช่ไหม
she's all right.
Oh, I'm sure she's fine.
ผมไม่แน่ใจว่าเธอจะไม่เป็นไรนะ
She's not the type to roll over.
เธอไม่ใช่คนที่จะพลาดอะไรง่ายๆนะ
Sounds like you know her well.
ฟังดูเหมือนจะรู้จักดีนะ เฮ้ย เอาวะ แอชลีย์อย่ารู้ขนาดนั้นเลย เป็นห่วงนะครับ แอชลีย์น่าจะเป็นห่วงนาง ไป ไปช่วย ชื่อ
Where are you going?
คุณจะไปไหนเนี่ย อยู่นี่ อยู่นี่ ไปเก็บสมบัติเฉยๆ มา เก็บกระสุน เก็บ ปุ๊บ จี้ สวัสดีจ้า มา โอเค ปีนมัน ปีนเขา ปีนเขาไปเท่านั้น เขาก็ไม่รักอยู่ดี มา เฮ้ย โคตรเก่งนะเนี่ย เก่งขึ้นนะเนี่ยเราเนี่ย skill การเอาชีวิตรอดเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ มา นี่น่าจะเป็นฉากสุดท้ายละ
Nice shot.
ยิงได้สวย thank you Spinel โอเค กล่องสมบัติ ทอง เยี่ยม
Take a look. Something's bound to catch your eye.
อ่าพ่อค้า อันนี้ก็น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วล่ะ
Welcome. Got a selection of... That's good work, if I do say so myself.
ซ่อมมีดอะไรให้เรียบร้อย
Ah, I'll buy it at a high price.
อืม
Oh, I knew you'd choose that one.
เหลือเหลือ อยู่เม็ดเดียวแล้วเอาขายเลย
<laughs> Thank you.
งูขาย เออยาปลาเออเปิดปลาก็ขายด้วยอ่ะ
Pleasure doing business. Might want to take care of any leftovers.
เดี๋ยวจะสาสางอะไรก็รีบไป
Over errands before going this way.
นะก่อนที่จะไป ต่อ คงลำบากแย่ถ้าต้องมาย้อนกลับ
Life one.
โอเคพ่อค้าเตือน
Welcome.
นะครับ
What can I interest you in?
เตือนว่ามีอะไรที่เราต้องไปทำก็รีบไปทำ ก็
Molding a weapon to suit your specific needs. <laughs> Oh,
เอาให้เต็มเลย นี่ไง
doesn't get any better than that.
มีด แรงคูณสอง
Come
บอกเลยว่าสุดจัด
back anytime.
อืม ยา โอเค อืม ยาก็ไม่ต้องก็ได้ <laughs> เรา เรา เรามียาโคตรเยอะเลย ไซเลนเซอร์ เอ้ย ไม่ใช่ โอเค ใส่เลเซอร์
Leon, look!
เฮ้ย เรียนดูนั่นดิ นี่มัน อ้าว เอดา
Ada.
เอดา
Thinks he's gonna lure me out.
อืม ไอ้นั่นมันจะล่อให้ผมออกมา แน่นอน
Stay here.
รออยู่ตรงนี้ แหละ
I won't be long.
ผมไปไม่นาน
Okay.
โอเค รอตรงนี้แหละ ให้ลีออนไปลุยเดี่ยว มา แอชลีเอ้ยโนเอดามา วิ่งไปช่วยเนาะ เอดา เล็ง ยิง ตัดเชือก แม่นจริงๆ เอาแล้ว มาปุ๊บ มันมาเล่นเลย โห แมลงเพียบ โว้ว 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 ลายล้อมด้วยแมลง นี่ไงไอแซดเลอร์ ยิง โอ้ โดนจับอีก โอ้ย เอาแล้วหนุ่ม เสียใจด้วย พี่ช่วย พี่ช่วยเอดาแล้ว ถีบหลังเข้าให้ อืม มา เอ้ย เอาว่ะ โคตรเท่ เฮ้ย ยิง เอ้ย เอาว่ะ ยิง โอ้ สองคนนี้นี่โคตรคู่กันอะ นี่ไง ไอ้พวกคนทรยศ เอาแล้วมันจะเริ่มกลายร่างแล้ว
Shaken.
โอ้ นั่นมันพรอันศักดิ์สิทธิ์เลยนะเว้ย พรหาอะไรเนี่ยมันทำมันทำให้ร่างกายเป็นอย่างเงี้ย เอาแล้ว
One with us.
ต้องทำอะไรสักอย่าง มันเริ่มแล้วเว้ย นี่ไงบอสตัวสุดท้าย ทำไงลีออน กระโดดหลบเฮ้ยโอเค โอเคเอด้ารีบวิ่งไปหยิบ อาร์ พี จี หน่อย ฟึบ โอเค ฟึบ เก็บอ่าของ โอเค โอเคเราสักครู่นะ เคาน์เซอร์เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> เรียกชื่อผิดโอเคขอค้าระเบิดแสงสักนิดเป็นจิตแจ่มใส อืม เฮ้ยลบเอ้ยลบดิจิตอล อ๋อ วิ่งหนีวิ่งหนีเร็วเร็วเร็ว โอเค ควักปืนสั้นขึ้นมา ยิง เฮ้ยกระโดดลงโอเค วิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยหลบไปดิจิตอลเว้ยมีอีกไหม อืม ยิงยิง ยิงยิง อ้าวสวยสิครับควักลูกซอง จังหวะนี้หยิบมีดเคาน์เซอร์ขึ้นมาเล็งยิง เอามีดจิ้มเข้าไปอืมเอามีดที่แรงมาก เอาไป มีเคาน์เซอร์แรงสุดแล้ว ผมเอาเอามาใช้มั่งไง โอเค มันเรียกลูกน้องโอ้โห ก่อนอื่นเลย กินไข่ reload ให้เรียบร้อย โอเค ฟุบ reload ให้เรียบร้อยควักปืนกลมา เออก็ของเต็มเออไม่เป็นไร โอเค ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เน้นเก็บไว้ก่อน โอ้โห คว้างเบอร์แฟต อืม ยิง อุ้ยโอ้โห ยิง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  โอเค โว้โว้โว้ทำอะไรเนี่ยโอเคไม่โดนเว้ย เอาระเบิดไปกิน โว้โอ้ยังโดนอีกเหรอ โอเค หัวล้ออีก หัวล้ออีก ไหนอยู่ไหน เอาเยี่ยมสิครับ โว้โว้โว้ โอ้ย ตัวแสงไป อืม ยิง โว้เกือบโดนแล้วเว้ย อืม เอาแล้วมา อืม อย่ายุ่ง ยิง เอามีดทิ่มเข้าไป อืม มีดแรงด้วย อ้าวตาย <laughs> โอ้ย ตายสักที เอื้อ ล่วงลงไปแล้ว เป็นไงล่ะ เจอมีดเคาเซอร์ มีดโคตรแรงและอันตราย เอาเฮ้ย ยังไม่จบ โอ้โห กระแทกหลังเข้าไปทีหนึ่ง โอ้ เฮ้ย ยังมีร่างสอง โอ้ my god
I'm getting sick of your shit.
เริ่มรำคาญแล้วนะเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวเอาจริงละ เอาแล้ววิ่งกระโดดขึ้นไป อืม ออกมาตัวตัวเลย แซดเลอร์ มีเท่าไหร่ ใส่ให้หมด ยิง ยิง มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด อืม
Finally, a look at
ในที่สุดก็เผยร่างที่แท้จริงออกมานะ
Sadler. No.
ไอปีศาจทั้งตัว
Still, I need to cut this date short. It's not me.
ยิงจอห์นวิก จอห์นวิก หลบ โอเค มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด อืม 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 ยิง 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 เฮ้ย มัน use this ใช้นี่สิ โอ้โห คลาสสิกมากคำพูด อ่า Rocket Launcher หัวแดง ยิง บึ้ม จัดไปไอ้หนุ่ม วิ่งเข้าไปชาร์จ โห กระโดด กระโดดโคตรสูง บล็อกได้ สวนกลับ
I'll give you a holy body.
จะมอบร่างกายศักดิ์สิทธิ์ให้เอง นี่ไง โดนมีดทิ่ม ไอ้หอกนี้น่าจะขายพ่อค้าได้เยอะนะ สมบัติชิ้นนี้ฉันขอละ เออโดนทิ่มทีเดียวตายเลยโอ้ หอกโคตรแรง อุ้ย โว้ว โอ้ย เหนื่อยทันที เอ้ย กว่าจะสลาย ตายสักที ลีออนบอกเหนื่อยมาก เอ้ย จะเอื้อมมือไปเก็บ ไม่ทัน
Ada,
เอด้า
what the hell are you doing?
คุณคิดจะทำอะไรเนี่ย
Nothing personal, Leon.
นี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะลี ออน
Louis and I had an arrangement.
ลูอิสกับฉันนั้นตกลงเอา ไว้
Don't worry, I'll take good care of it.
ไม่ต้อง ห่วง จะดูแลอย่างดี แล้วก็เดินหนี
Ride's here.
รถมาแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ ฮอมาแล้ว
Coming?
<laughs> จะไปด้วยกันไหม
I think we both know this.
เราเราต่างรู้ทั้งคู่นะ
Better we go our separate ways.
ว่าสุดท้ายแล้วเราต้องแยกทางกัน
I see.
นั่นสิ ลีออนซิงครับ ต้องแยกกันแล้ว
Better get a move on.
รีบไปดีกว่านะ อืม ก่อจะระเบิดแล้ว โยนกุญแจให้เลย แม่
Cute.
โคตรน่ารัก <laughs>
Until next time, Leon.
จนกว่าจะพบกันใหม่นะลีออน เจอกัน
Leon!
ลีออน เอ้า มาทำไมเนี่ย
Where's she going?
แล้วเธอไปไหนเนี่ย
Who knows?
ใครจะรู้อ่ะ
Understand,
ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมถึงอ๋อ
Gotta move.
โอเค เราต้อง รีบไปก่อนมันจะระเบิดแล้ว
Island's gonna blow.
มันจะอะไรนะ
Yeah.
<laughs> คำพูดสุดคลาสสิก โอเค ได้เวลาออกจากเกาะนี้ มา ได้เวลาวิ่งจ็อกกิ้งแล้ว <laughs> วิ่ง
Okay, let's get out of here.
โอเค รีบออกมาจากที่นี่กัน โอเค วิ่ง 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 วิ่ง
Now we can go home!
ใกล้จะได้กลับบ้าน แล้ว
Not out of here yet.
ยังไม่ได้ออกไปจากที่นี่เลย ใจเย็นไอ้หนู <laughs> ยังไม่ได้ออกเลย <laughs> ใจเย็น โอเค อ้าว สะพานพัง กระโดด มา โอเค
Thanks.
ขอบคุณ ตรงนี้นะครับ แนะนำว่าให้หลบซ้ายไปเลย โอเค มันจะไม่เกาะ โอ้ไอ้พวกนี้มันดิ้นนะครับ พวกมันไม่โจมตีอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
They're nothing now, their masters.
เมื่อตัวแม่มันมันตายอ่ะ พวกมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ใช่ ตัวนางพญาครับ ถ้าตายแล้วก็ตัวลูกน้องจะทำอะไรไม่ได้ โอเค เท่ากับว่าวิ่งได้ชิวๆแล้ว
All right.
โอเค
Not bad.
นี่ไง ขอบใจมากเอด้า ใช้กุญใช้เลย
Thrill rides?
ชอบขี่ไหม
Love this!
นี่แหละ เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาทัวร์เลย เดี๋ยวลีออนจะพาซิ่ง เดี๋ยวเวลาซิ่ง อืม ขับรถไง เอ้ย ขับเจ็ตสกี ขับรถอีกอะ โว้ว เอ้ย เกือบโดนไหม ขับไปเลย มา เหิน ไอ้ยะ เกาะไว้ เกาะไว้ เดี๋ยวล่วงนะ โอเค เกาะไว้ เกาะไว้ ใกล้ถึงแล้ว เราใกล้จะถึงบ้านแล้ว ใจเย็นนะ แอชลีย์ โว้ว โว้ย หิน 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 หลบซ้าย หลบขวา โย อืม เหินอีกรอบ โคตรสุด ขับไปเรื่อยๆ เหลืออีกหนึ่งนาที ทัน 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 ทันอยู่ ทันอยู่ ไปเลย เอ้ย โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ หิน ล่วงลงมา โอเค รอด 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 โอ้ย เกือบโดน โว้ว ชิต โอ้ย เกือบโดน โย โอเค โอ้ย หิน โอเค รอด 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 แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ รอดสักที เอ้ย โอเค เอ้ย
You all right?
คุณไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่มันบ้ามาก เกาะระเบิด อืม ระเบิดภูเขาเผากระท่อม เนี่ย จบโคตรสวย นี่ ชอบใจ โอ้ย พระอาทิตย์ขึ้นพอดี
Mission accomplished, right?
ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วใช่ไหม
Mission accomplished.
ภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว
When you're home safe.
เมื่อคุณปลอดภัยถึงแล้วถึงบ้านเนี่ย
Thank you for saving me.
ขอบคุณที่ช่วยฉัน
Don't mention it.
ไม่เป็นไรหรอก
You know,
รู้ไหม
I could put in a word with my dad.
ฉันไปคุยกับพ่อได้นะ
Have you assigned to my detail, if you're interested.
อย่าให้ มาเป็นคนคุ้มกันส่วนตัวถ้าสนใจ
You don't need me.
คุณไม่จำเป็นต้องมีผมหรอก
You proved you could handle yourself.
คุณพิสูจน์แล้วว่าคุณก็สามารถดูแลตัวเอง ได้
Even if you could use a lesson in knife safety.
แต่ต้องเรียนหัดเรียนหัดใช้มีดให้ปลอดภัยด้วยนะ
Come on.
<laughs> เอาละ
Let's go home.
กลับบ้านกันเถอะ เย่เล่นจบแล้ว โคตรยาวนาน
Condor One?
คอนดวัน
Roost to Condor One, do you read me?
รุสนี่คอนดวันได้ได้ยินใช่ไหมเนี่ย
Come in.
ตอบที
I said come in. Is this thing even on?
ฉันบอกให้ ตอบหน่อยไง มีวิทยุไหมเนี่ย
Leon!
ลีออน บักลีออนกับแอชลีย์แอชลีย์ไม่เป็นไร
Leon, are you and Ashley all right?
ใช่ไหม
Where are you? Come on!
พวกนายอยู่ไหนเนี่ย ไม่เอาน่า <laughs> ฮันนี่แคน เปิดมาตอนต้นกับตอนท้าย เออ เฮ้ยโอเคนะครับผมจบกันไปแล้วสำหรับ Resident Evil สี่ Remake นะครับ เป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปวิดีโอ นี้นะครับ ถ้ามีพูดติดขัดหรือว่ามีเสียงแทรกเข้ามาหรือ มีคำพูดที่อาจจะแบบไม่สุภาพหรืออะไรทั้งปวงนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับนะ ก็เป็นการหัด ทำช่องใหม่ๆด้วยนะ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยได้มีเวลาลงด้วยนะครับนะ แต่ก็จะพยายามหาเรื่องลง เนาะ เออ ส่วนตัวนะครับ เกมภาคนี้ผมมองว่าเป็นการรีเมคได้ ดีจริงๆ โอเค ก่อนอื่นเลย ทำการ skip ก่อน อ่ะ แล้วแล้วก็กลับมาถึงที่ฮอของเอดา เอดานั้นได้ตัวอย่าง เป็นตัวอย่างเชื้อ โอเค เก็บกล่องอย่าง ดี
Patch me through.
ต่อสัญญาต่อสัญญาณหน่อย โอเค
I've obtained the amber.
ฉันได้แอมเบอร์มาแล้ว
Excellent.
ยอดเยี่ยม
Just one question.
ฉันมีคำถามหนึ่ง เลย
What are you planning to do with this?
จะเอาไปทำอะไรเนี่ย
Do not pay you
ผมไม่ได้ จ้างคุณให้มาตั้งคำถามนะ
to ask questions. All you need to know
สิ่งที่เธอต้องรู้เนี่ย
is a new dawn is breaking.
มันคือยุคสมัยใหม่ที่กำลังจะมา ถึง
A hundred will give their lives so that just one
ในยุคที่โรเจอร์นั้นได้ตายลงไปหมดแล้วเอ้ยไม่ใช่
may live.
มีหนึ่งชีวิตที่ต้องแลก
I am expediting that change.
และฉันนั้น จะทำให้มันเปลี่ยนแปลง
So, we're talking millions of casualties.
งั้น เรากำลังพูดถึงคนต้องตายอีกเป็นนับล้านใช่ไหมเนี่ย
Billions.
เป็นพันล้านเลยล่ะ เอ้ย
How ambitious.
ทะเยอทะยานจริง ไม่เอาด้วยละ ควักปืนเลย
We're changing course
เราจะเปลี่ยนเส้นทางเดี๋ยวนี้
now.
เอดาไม่เอาด้วย โอเค ถือว่าดีแล้ว เจ้าตัวก็ทำงานทำงานอะไรแบบนี้แหละ แต่พอรู้ว่าถ้าต้องมีคนตายเป็นเป็นพันล้านก็ ไม่เอาด้วยละ เพราะว่าเหมือนกับว่าเดี๋ยวตัวเองจะเป็นส่วน ส่วนร่วมในการทำให้เกิดโรควิบัติด้วยเออ ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดี จบแล้วจบจริงๆ เดี๋ยว ดี แอล ซี เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะครับนะ เออ โอเค เดี๋ยวรอเดี๋ยวข้ามเพลงก่อน เดี๋ยวกลัวว่าเพลงจะติดลิขสิทธิ์ อ้าวฮันนิแกน ถอดแว่นตามต้นฉบับเป๊ะ เหนื่อยทันที <laughs> นี่ไงมีรูปลีออนกับแอชลีย์ นี่ไง
Excellent job.
ทำได้ดีมาก แรง A ว่ะ เซฟ สิบห้า <laughs> โอเคนะครับผม จบกันไปแล้วสำหรับ Resident Evil สี่ นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรแล้วขอขอบคุณนะครับที่ดูกันมานะครับ จะน้อยจะมากก็อย่างน้อยผมก็ต้องขอบคุณจริงๆ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เจอกันครับผมฝันดีและอย่าลืมกินข้าวล่ะ